ได้แล้วล่ะ
เขามีอะไรจะถามเลย
จ๋า
คือจบจากเนี้ยเราจะเริ่มกินกันแล้วใช่ไหม
ใช่
งานจบหมดนี้คือเริ่มกินใช่ไหม
ใช่
งั้นเขาไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
อ่ะได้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 
โอเคเดี๋ยวเขาว่านะเขาไปแล้วนะคะผมฟังแล้วนะ
ได้ได้ ได้ได้โอเคค่ะเดี๋ยวเอามิวมิวลงให้แป๊บนึงนะตึงนึงนะปุ๊บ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 อ่ะ มิวไปนานจัง นั่นสินะ นั่นสิทำไมไปนานจังนะ ทำไมไปนานจังเลยนะเอ๊ะมิวมิว มิวมิวไปไหนแล้วนะ มิวมิว มิวมิวกลับมาไหม ยังไม่มาน่าจะยังไม่เสร็จเนาะต้องเป็นมิว <laughs> อาจจะหนีไปแล้วมิวมิว ไม่ มิวมิวยังไม่ทันได้เห็นเลยค่ะว่าเอซ่าเอาอะไรมาทำบ้างมิวมิวเห็นแค่แบบบางส่วนนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ ไปล็อกห้องแล้วแบบเดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ โอ๊ย อ่ะก็เมง
สู้
เดี๋ยวสิทำไม
กลับมาทำไม
สรุปนี่เธอไม่ได้ไปห้องน้ำจริงๆนี่หว่า
พี่หนูกลับมาทำไม
เธอไม่ได้ไปห้องน้ำจริงๆนี่หว่ามิว เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเราพี่ก็มาด้วยเหรอ
คือพี่อยู่ห้องพี่แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะก็เลยแบบลองขึ้นไปดูที่ห้องพี่เพราะเห็นรองเท้ามีอยู่หน้าห้องพี่
อ๋อนี่เธอหนีไปทำไม
พยายามลิ้มรสชาติอยู่ทำไมเหมือนไม่มีรสชาติอะไรเลย
เอ๊ะ
นี่คำนี้
อ่ะ
นี่คำนี้
อ่ะ สรุปชิ้นนั้นก็คือกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง
กินทั้งก้อนเลยแล้วกัน
ไม่ชิ้นนะ
อร่อย
อร่อยเหรอ เอ๊ะหรือ
รสชาติมันไม่ได้เจ้มจนมากแบบไม่ได้เค็มมากมันก็รสชาติกลางๆมันก็มีกลิ่นของแครกเกอร์
กลางๆ
โอเคแล้วคอแห้งกินน้ำตามแป๊บนึงนะ
ได้ บอกอะไร <laughs> ชอบการรีวิวสรุปก็คือแบบว่า ไม่รู้สิเพราะว่าเอสตาที่เอสตากินอะเอสตาไม่ได้กินกับเค้กเกอร์เอสตากินมัน <laughs> ดีใจที่ Mewten แบบรู้สึกแบบว่ามันไม่ได้แบบ เป็นอันตรายต่อชีวิต <laughs> อุ๊ยเหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งอีกแล้ว
นี่ฉันไม่ลากหน่วยกล้าตายมาอีกคนนึง สวัสดีเลยเอว
จริงๆนะเหรอ
เฮ้ยมันอร่อยมันอร่อยเชื่อฉันมองหน้าฉัน มันอร่อย
หน้าตาไม่น่าเชื่อเลย
ดมกลิ่นก่อนดมกลิ่นก่อน
ขอนิดเดียวได้ไหมเอาคำเดียวได้ไหม
ดมดมดูดมดู
ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบกิน
กินแต่แครกเกอร์ดีกว่า มุกนี้เล่นไปแล้วมุกสาม
ไม่ผ่านไม่ผ่าน ถ้าจะเล่นมุกอย่างนี้อีกต้องกินแต่ปลาล้วน
ทำไมทำหน้าแบบนั้นอะลิลี่ ก็กินได้ใช่ไหม
เราไม่กินแต่
กินหอย
กินหอย
ใช่กินหอยไง
อ๋อ
คือมันเป็นแบบว่าทูน่าผสมหอยเชลล์อะ แล้วก็ผสมปลาโอ
เลลิลี่ฟังทิ้งเลยอะ แล้วเลลี่ก็เดินจากไปแบบเงียบๆอะ เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่อาหารสำหรับ
ไม่ใช่ไทย
คนกระจอกไงมันกระจอกไง
อุ้ย อุ้ย
แล้วมัน
อุ้ยเขาถูกใจจังเลยอะ Mewten เทพซ่าที่สุด Mewten สุดยอด
ออกไปเลยลิไม่ต้องมาทำทางแบบนั้นกับฉัน
ไม่เหมาะกับคนกระจอก
มันไม่ให้ อาหารสำหรับคนกระจอกไงล่ะโย
ดู
โยโย
แล้วจริงๆมันกินได้
เอาเข้ามา
เฮ้ย
เอ้ยพี่ฉันจะมาลองชิมใช่ไหม
เฮ้ยล่ะพี่ผู้ท้าชิงคนใหม่มา
กินแล้วอร่อยให้กินหมดไปคำนึงเลยเหอะ
พี่หมู
อันนี้ของลิลิน
เป็นไงล่ะ
อร่อย
สงสัยเลลินไม่ชอบกินหอย
ถ้าเกิดฉันปฏิเสธเธอจะฉีกเสื้อฉันอีกเหรอ ถามนี่ก็ไม่ยอมตอบเลย
ไม่รู้ไม่รู้ลองชิมดูดมดมก่อนดมก่อนดมก่อน เอ้ยใช่ไหม
เห็นไหม สงสัยแบบว่าเลลินไม่ชอบกินหอยแน่เลยอ่ะเลลินไม่เอาหอย <laughs>
เอาเลย ไอ้เจ้าบอกว่าเรลินไม่กินหอยเรลินไม่ชอบหอยแน่เลย
ฉันก็ไม่ชอบหอย
จริงเหรอ
แต่ไม่เธอกินได้นะ
อันนี้หอยเหรอ
นี่โซน่า
มันมีหอยผสม
แล้วหอยเกี่ยวอะไรกับเรลินไม่ชอบหอย
ก็
ฉันก็ไม่ชอบหอย
มันไม่มีหอยน่ะกินได้
เอาพูดถึงหอยทำไม
ก็เลยได้กินอันนี้มั้ง
ถ้าฉันไม่กินเธอจะไม่ฉีกเสื้อฉันใช่ปะ
ถ้าเธอไม่กินฉันจะฉีกเสื้อเธอ
โอเคงั้นกิน อร่อย
เห็นไหม
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันกินได้
ตอนพี่จริงๆแล้วในนั้นมีหอย
อ๋อฉันไม่ชอบหอย
มันเป็นหอยเชลล์ใช่มันเป็นหอยเชลล์มันเป็นโฮตาเตะอะ
แต่เธอบอกอร่อย แต่เธอบอกอร่อย
แต่มันอร่อยแล้ว
เดินมีหอยไงก็
เห็นไหมมันเป็นหอยเชลล์อะเธออาจจะถูกกั้บหอยเชลล์ก็ได้นะ
ได
เฮ้ยฉันไม่กินหอยเป็นเพราะมันหน้าตาน่ากลัว
ในนี้มีหอยนะเธอก็กินไปแล้วด้วย
แต่อันนี้มันหน้าตาไม่น่ากลัวมันไม่มีหอย แบบหอยแบบหอยอะ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
อร่อย
<laughs>
บอกแล้วกินได้ละพี่ไม่ใช่คนกระจอกนะ
เรากินแครกเกอร์ไปแล้วเมื่อตะกี้ตอนมิวมิวกินแครกเกอร์ไปมิวมิวบอกว่าคอแห้งใช่ไหม ถ้างั้นเดี๋ยวต้องซดซุปหน่อยแล้วล่ะ นี่ อันนี้ก็คือ